สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกุลธิดาเคนพล รหัสนักศึกษา 644104003 หมู่เรียน 64/27 ค่ะ นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสุดท้ายกันนะคะ เรื่อง Triad ค่ะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ Triad นะคะ Triad คือคอร์ดที่ประกอบด้วยเสียง 3 เสียงค่ะ โดยการนำเอาขั้นคู่ 3 นะคะจำนวน 2 คู่นำมาวางเรียงกันนะคะ ซ้อนกันนะคะในแนวตั้งค่ะ เดี๋ยวมาดูลักษณะทั่วไปค่ะ จะเป็นกลุ่มโน้ต 3 ตัวนะคะ ที่ห่างกันเป็นระยะคู่ 3 ค่ะ เดี๋ยวมาดูนี้ก่อนค่ะ โน้ตตัวล่างสุดนะคะ เรียกว่า root ตัวนี้ค่ะ ที่อยู่ล่างสุด ต่อมานะคะ โน้ตตัวกลางค่ะ เรียกว่าตัวที่ 3 เพราะว่าเป็นขั้นคู่ของ root ค่ะ นี่นะคะ และสุดท้ายนะคะ ตัวบนสุดคือตัวที่ 5 เพราะเป็นขั้นคู่ 5 อย่างนี้ค่ะ ต่อมานะคะ ชนิดของ Triad เดี๋ยวมาดูชนิดแรกกันค่ะ ชนิดแรกนะคะ จะประกอบไปด้วยนะคะ ตัวที่ 1 ตัวที่ 3 นะคะ จะเป็น major 5 perfect ก็เป็นธรรมดาค่ะ เดี๋ยวดูตัวนี้ minor นะคะ minor ประกอบด้วยตัวที่ 1 ตัวที่ 3 นะคะ จะเป็น 3 แฟตตัวที่ 5 ก็จะเป็น perfect ธรรมดาค่ะ ต่อมาตัวนี้ค่ะ augmented augmented นะคะ ประกอบด้วย root และต่อไปนะคะ ตัวที่ 3 ก็ major ตัวที่ 5 ก็เป็น 5 sharp ค่ะ เพราะว่าเสียงขึ้น ต่อมานะคะ diminished ประกอบด้วยตัวที่ 1 3 แฟตและ 5 แฟตค่ะ นี่นะคะ ต่อมานะคะ วิธีการหา Triad นะคะ ตรงนี้นะคะจะมีตารางไว้ให้ดูนะคะ ดูได้ เดี๋ยวเรามาดูในบรรทัด 5 เส้นกันเลยดีกว่าค่ะ คีย์แรกที่เราจะเป็นทำเป็นตัวอย่างนะคะ คือคีย์ G ค่ะ คีย์ G แต่เรามาดูนะคะว่าเราจะทำให้มันเป็น major ได้ยังไงค่ะ major นะคะตัวเนี้ยจะเป็น major เลยเพราะว่ามันไม่มีติด sharp อะไร เพราะว่าอยู่ในองค์ประกอบเดียวกันในคีย์ค่ะ ต่อมาดูต่อไป minor เราจะทำให้เป็น minor เมื่อกี้ minor มีอะไรมั่งเอ่ย ก็มีตัวที่ 1 3 แฟต และ 5 ธรรมดา เห็นไหมคะว่า ตัวที่ 3 มันติดแฟลต อ่ะ แล้วก็ มาเขียนแฟลตตรงตัวที่ 3 แบบนี้ นี้ เราก็จะรู้ได้เลยว่า Triad นี้นะคะ เป็น minor ต่อมา มาดู augmented นะคะ augmented ก็จะประกอบไปด้วยตัวที่ 1 ตัวธรรมดา ตัวที่ 2 เป็น major เอ้ย ตัวที่ 3 เป็น major ตัวที่ 5 ก็จะเป็น 5 sharp ค่ะ ตัวที่ 5 ก็จะติด sharp แล้วก็เขียนอย่างนี้เลย อันนี้ก็จะเป็น augmented ค่ะ ต่อมานะคะ diminish diminish ประกอบด้วย 1 ใช่ไหมคะ3แฟลต5แฟลตถูกต้องไหมคะอ่ะ แล้วก็มาดูสาธิตเลย ติดแฟลตทั้งตัวที่ 3 และตัวที่ 5 เขียนอย่างนี้เลยค่ะ ก็จะได้ diminish ค่ะ ต่อมานะคะ การวิเคราะห์ Triad เป็นการวิเคราะห์แบบตารางนะคะ จะมี 4 แบบ มี Major Minor Dim และ Aug ค่ะ เดี๋ยวมาดูแบบแรกกันค่ะกันนะคะ Major เดี๋ยวจะยกคีย์ F นะคะ เป็นตัวอย่าง เรามาดูโครงสร้างกันนะคะ เขาต้องการ Major และ Minor นะคะ ของ Major เริ่มจาก นี่นะคะ F ไป A ก็มาดู F ต้องการอีก 4 ครึ่งเสียงแล้วก็นับขึ้นไป 1 2 3 4 อ่ะ ก็กลายเป็น Major แล้วก็มาดูว่าตรงนี้ตรงกันไหม ตรงไหม อ่ะ ตรง ก็มาดูคู่ต่อไปค่ะ A ไป C A ไป C อ่ะ นี่นะคะ ขึ้นไป 4 ครึ่งเสียงก็จะกลายเป็น Major 1 2 3 4 แต่ว่า โครงสร้างนะคะ เขาต้องการ Minor เราก็ ลดลงมาอยู่ที่ C อ่ะ ตรงนี้ก็ตรงกัน C ตรงนี้ก็ไม่ต้องติดอะไร ตรงนี้นะคะก็จะกลายเป็น Triad Major ค่ะ ต่อมานะคะมาดูแบบที่ 2 นะคะ minor โครงสร้าง minor นะคะ จะมี minor บวกกับ major นะคะ เดี๋ยวมาดูอันแรกเลย F ไป A เหมือนเดิม เพิ่มไปอีก 4 ครึ่งเสียงจะเป็น major นะคะ 1 2 3 4 อ่ะ อยู่ที่ A แต่ว่า เขาต้องการเป็น minor ตอนนี้เราอยู่ที่ A นะคะ เขาต้องการ minor เราก็ถอยหลังไปอีกครึ่งเสียง ก็จะกลายเป็น A flat แล้วก็ติด flat ที่ A ค่ะ ต่อมานะคะ อยู่ที่ A flat เพิ่มอีก 4 ครึ่งเสียงเราก็จะกลายเป็น major 1 2 3 4 เป็น C แล้วในบรรทัด 5 เส้นนะคะ ตรงนี้ก็เป็น C เขาก็ต้องการ major อ่ะ เท่ากับอันนี้นะคะ เป็น Triad minor ค่ะ เดี๋ยวมาดู แต่แบบที่ 3 นะคะ dim โครงสร้างของ dim นะคะ minor บวก minor เป็น dim มาดูตัวแรก F ไป A F เริ่มที่ F เพิ่ม 4 ครึ่งเสียงก็จะกลายเป็น major แล้วก็เพิ่มไป 1 2 3 1 อ่ะ 1 2 3 4 อยู่ที่ A แต่ว่า โครงสร้างเขาต้องการ minor ตรงนี้เราอยู่ A แล้วก็ถอยหลังไป ตรงนี้ก็จะกลายเป็น A flat เราก็ติด flat ที่ A กันนะคะ ต่อมาเราก็เริ่มนับจาก A flat เพิ่มไป 4 ครึ่งเสียงก็เป็น major 1 2 3 4 แต่ว่าโครงสร้างเขาต้องการ minor อ่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ major เราก็ถอยหลังไปนะคะ เพื่อที่จะเป็น minor อ่ะ ก็จะกลายเป็น C flat นะคะ แล้วก็เขียนติด flat ที่ C ตรงนี้นะคะก็จะเป็น Triad dim นะคะ แบบสุดท้ายแบบที่ 4 ออกนะคะ แล้วก็มาดูโครงสร้าง โครงสร้างนะคะก็มี major บวกกับ major ค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นแรกกันนะคะ อะไรวะ F ไป A เราก็เริ่มจาก F เพิ่มอีก 4 ครึ่งเสียงเราก็จะได้ major อะค่ะ 1 2 3 4 อ่ะ ได้ละตรงนี้ ต่อมานะคะ ขั้นต่อไป A ไป C แล้วก็เริ่มจาก A เพิ่มขึ้นอีก 4 ครึ่งเสียงก็จะได้ major อ่ะ 1 2 3 4 อ่ะ แต่ว่าเรามาดูในบรรทัด 5 เส้นนะคะ เป็น C แต่ว่าตรงนี้อยู่ที่ C sharp เป็น major เราก็ มาติด sharp ตรง C นะคะ ก็จะได้ major ก็เท่ากับ Triad นี้นะคะ ก็เป็น Triad Augmented ค่ะ ต่อมานะคะ การวิเคราะห์ Triad แบบกลุ่มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกลุ่มแรกกันเลยนะคะว่า มีคีย์อะไรบ้างนะคะ ดูตรงนี้ ก็จะมี คีย์ C นะคะ คีย์ C คีย์ G แล้วก็คีย์ F ค่ะ กลุ่มนี้นะคะ จะเป็น major เหมือนกัน ถ้าตัวที่ 3 นะคะ ติดแฟลต ตรงนี้ เป็น minor เหมือนกันค่ะ แต่ถ้าตัวที่ 5 ติดแฟลตด้วยนะคะ ลดลงมาอีกครึ่งเสียง ก็จะกลายเป็น dim เหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าตัวที่ 5 ติด sharp ก็จะกลายเป็น aug เหมือนกันค่ะ กลุ่มนี้ เดี๋ยวเรามาดูกลุ่มที่ 2 กันต่อเลยนะคะ กลุ่มนี้นะคะ ก็จะมีคีย์ D คีย์ E และคีย์ A ค่ะ เดี๋ยวมาเขียนคีย์กันเลย คีย์ D นะคะ คีย์ D ก่อน ต่อไปคีย์ E และก็คีย์ A ค่ะ กลุ่มที่ 2 นะคะ ตรงนี้นะคะ จะเป็น minor เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวมาดูต่อกันเลย ถ้าติด sharp ที่ตัวที่ 3 นะคะ แบบนี้นะคะ กลุ่มนี้ก็จะกลายเป็น Triad Major แต่ถ้า ติด sharp ที่ตัวที่ 5 ด้วย ก็จะกลายเป็น Triad Aug นะคะ Augmented แต่ถ้า ติดแฟลตที่ตัวที่ 5 นะคะ แบบนี้ ตรงนี้นะคะ กลุ่มนี้นะคะ ก็จะกลายเป็น Triad Dim ค่ะ สุดท้ายนะคะ กลุ่มที่ 3 นะคะ จะมีคีย์ B แค่คีย์เดียว เดี๋ยวเรามาเขียนคีย์ B กันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ โน้ตเหมือนกันนะคะ จะเป็น dim ค่ะ แต่ถ้าติด sharp ที่ตัวที่ 3 นะคะ ก็จะกลายเป็น minor แล้วถ้าตัวที่ 5 ติด sharp ด้วยนะคะ ก็จะกลายเป็น major ค่ะ แล้วต่อไปมาดูตัวที่ 5 ถ้าตัวที่ 5 นะคะ เป็น double sharp ตรงนี้นะคะก็จะเป็น Triad Aug ค่ะ ต่อมานะคะเรื่อง Triad พลิกกลับ Triad Inversion นะคะ คือการที่เปลี่ยนตำแหน่งของโน้ตนะใน Triad ให้อยู่สูงขึ้นไปอีก 1 ช่วงเสียงนะคะ ก็จะมี 2 ลักษณะคือพลิกกลับขั้นที่ 1 first inversion และพลิกกลับขั้นที่ 2 second inversion ค่ะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างตรงนี้นะกันนะคะ พลิกกลับขั้นที่ 1 นะคะ first inversion ตัวนี้นะคะ สังเกตได้ง่ายๆเลยว่าทำไมถึงเป็น first ให้เราดูตรงนี้ค่ะ จะมีอยู่ข้างบนแค่ตัวเดียวนะคะ ก็คือ first ตัวนี้นะคะ second inversion second นะคะก็แปลว่า 2 ถ้าตรงนี้ติดกัน 2 ตัวนะคะ ก็เป็น second ค่ะ สุดท้ายนะคะ วิธีการทำ triad แบบพลิกกลับค่ะ triad inversion นะคะ คีย์ที่เราจะมายกตัวอย่างก็เป็นคีย์ G ค่ะ ตรงนี้นะคะเรียงกัน 3 ตัวเนี่ยตั้งเป็น root position นะคะ ถ้าเราจะทำให้เป็น first inversion นะคะ ให้เราเอาตัว root นะคะ ที่อยู่ข้างล่างค่ะ ขึ้นมาไว้ข้างบน 1 ขึ้นไป 1 ช่วงเสียงนะคะ อันนี้เป็นคีย์ G แล้วก็ย้ายขึ้นไปอยู่ G ที่สูงกว่า ก็เป็นตรงนี้ค่ะ ส่วน 2 ตัวที่เหลือนะคะ ก็อยู่ตำแหน่งเดิมค่ะ จะเห็นได้ว่าตรงนี้นะคะ จะอยู่โดดเดี่ยว เพราะว่าเป็น first ตรงนี้จะติดกัน ตรงนี้อยู่เป็น 1 ก็เป็น first ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะทำให้เป็น second นะคะ แล้วก็เอาตัวที่อยู่ล่างสุดของ first นะคะ ขึ้นมาอีกหนึ่งช่วงเสียง นี่ค่ะ แล้วเราก็ใส่ตรงนี้เหมือนเดิม ตำแหน่งนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่เดิม แล้วก็สังเกตได้ว่าตรงนี้นะคะ ก็จะอยู่ติดกัน 2 ตัวก็เป็น second นะคะ ตรงนี้มีตัวเดียว ตรงนี้นะคะจะเป็น root position ตรงนี้เป็น first inversion และตรงนี้เป็น second inversion ค่ะ
จบกันไปแล้วนะคะกับเรื่อง Triad เรื่องสุดท้าย เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่อยากศึกษารุ่นน้องและเพื่อนๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ